สุกแล้ว
ปิ้งเป็ดเอาว่ะสุกแล้วป้าเอากินไปแล้ว <laughs> แซ่บขนาดโลด
กินแล้วเพิ่นจะมาเจ้าแซ่ว
มากินเม่นบ่
อันนี้ หัวใจมัน สบายดียามเช้าทุกคนมื้อนี้เฮากะมาเฮิรนลุงนะมากินปิ้งเป็ด ลุงค่อยว่าสิเฮ็ดปิ้งเป็ดสู่กินเฮามาฮอดเฮิรนลุงแล้วนะ ไฟก็เฮาดังแล้วล่ะ เสื้อเป็ดชะลุง พวกเป็นตู้เย็น เพิ่นปั่นเป็นต้นปลานะส่วน <laughs> เพิ่นปั่นตาล่ะ นี่เท่ากับนังอยู่นี่ เอาเท่ายังมีก้นจะไหมนี่อันปลา พิมพ์ก้นล่ะ นี่ก็ น้ำต้มเป็ดเฮาถ้าน้ำต้มเป็ดพวกก่อนยังโละลุง
น้ำต้มเป็ดได้
<laughs> น้ำโละเป็ด
นานี่กูเฮ้ยมึงชูดดิน้ำต้มเป็ด
เฮ้อเจ้าสู้เลยล่ะ
ขึ้นเหี่ยวได้มันฮักได้งามันใด ขายสีเฉอะ
มามีดกมันอยู่กันนะ
ตกมาแล้วโหยสิบใช่ปะสดปุ๊ด
เจ้าของที่ไหนได้มึงอยากกินมะพร้าวไอ้ลุงเนี่ย
แม่ขึ้น
บัวแล้วกูขึ้นได้เนี่ยมะพร้าวมีงานเลย
ขึ้นไปกระดาบกระดาบมันก็ปิดเอาเผากะ
บอกคือไม้ มานะ
ได้ประโมง
มันยมเจ้านะอยู่กับตายมั้ย มาใหญ่แน่
ชุกแล้ว
มาใหญ่ก็มานอน มันล่นมามันสุกแล้วก็
มากระเพราอยู่สองสามโตผู้ ไปเลยในโม
มันย่อมเผ็ดขนาด
แต่พยม เฮ้ยเป็นแต่แซ่บก็ได้
แซ่บขนาดลุง มาอีป้าไปกินบ้าตาทำไม่ยอมนะป้าคอยลกคุณเป็ด ปิ้งเอาบ่ป้า
อืม
ปิ้งสิเอ็นมาร์กแซ่บๆได้
แซ่บอยู่แล้วกูเอ็ด
<laughs> มั่นใจได้เพิ่นนะ
โอ้ย นะเออดัดฝีมือเลยเว้ย
ลุงคอยกะ จี้เป็ดละป้าคอยลกแล้วล่ะเฮ้ยลุงจี้แล้วก็อันพักปิ้งมาลุง
อืม
ปิ้ง
ปีเป็นเพิงเป็นเพิงโลด
โหทาบีพร้อม ไปแต่ละแซ่บ
ดูหมูต้มเข้าไปยาย ซอยแล้วก็ตำ เบิ่งมักมัน เบิ่งบัดซอยคือบีเป็นนี่ก็เบิ่งเจอ เฮ็ดกินเป็นโมโม่
เป็นตัว
จักแลบีเพเพ่นจะไม่กินเป็นกว่า
มีใส่
อ่าน <laughs> เฮ้ยบีเฮ็ดเฮ็ดเยอะล่ะ
ลุงคอยก็ อันโคเป็ดนะมัน เป็น ตอนพอดีพี่ ตับมันก็ปิ้งได้อยู่บ่ นั่นแข็งบ่ล่ะ
กินได้แล้วตับมันก็ เห็นไปแล้ว
โอ้กระเทียมมันนอดโพด
หมกแตงโมเพิ่นมามักบัดนี้เอา
พัดเธอเป็นอันนั้นเลยนะ ใส่เป็นหนูใส่ลายแซ่บหลาย
ซื้ออยู่ก็ซื้อบ่โม
ใส่ละ ใส่ไปเลย แล้วในฟ้าเลย
ชื่อน้ำตาลกะ
น้ำเชื่อกำลัง ดี
ชื่อบีแน่ชื่อน้ำตาลแน่
มึง ถือกว่าเชิญ
โย่ปิ้งเป็ดสุดยอดแล้ววะ
อันนี้เนาะ พอแล้ว มันขมบีมันก็มางาน
ขมทั้งขมทั้งหวาน เต้แซ่บ
วิ่งมาดิ จะกรอบนี่ลูก วิ่งนี่มันก็เนาะ อืม อืม อืม
ทักจะถึงบ่เลยว่าโม อืม อืม
ปิ้งเป็ดเอาว่ะสุกแล้วป้าเอากินไปเลย
ที่แต่สุกนะตอนนี้แต่สุก
<laughs> ยับมาพี่ไปเลยลุงน่ะมันกายละ
ปั่นซื้อปั่นไปซื้อคิวแล้ว นั้นก็กายแล้วเนาะ
สุกละ ตัวนั้นยังมีปิงอยู่ ลุงน้ำลายเฮ้ยแล้วเพิ่นเผาเนี่ย
ปิ้งตัวนี้กินตัวนี้ก้อนแล้วก็
แล้วก็ปิ้งท่าบ่
ปิ้งทาบ่ได้กินตัวนี้หมดเอาตัวนั้นมากินต่อ
น้ำลายเฮ้ยเวลาเปิดอะ
ได้ครับกินข้าวบาดนี้
ว่ากินข้าว มันท้องจนหอง
เอาแม่ย่อมกระโดดกินแล้วกินแกงเทศ
มาได้มาได้
กินเป็ด
โอ้ปิ้งเป็ดแซ่บใจ
คือในประการเทศท้องเงินเดือนจะเป็นอย่างอื่นใช่ไหมบอย
<gasps> ตับมัน
ลมมีแรงอยู่เลยว่าเย็นเลย
มันจะกินตับมัน ตับมันกินน้ำเดียวอ่อน
อีบนีบตัวนั้นไหม
กินข้าวยา
ไอ้โม
นี่
แบบมะนาว
อยู่คือ
ไปพอเช้าเขาบ้าบนเรื่อง
สาวเขาบ้าเฮ้ยละ
กีตาพวกจบกระแจนนั่น
ผักมัน สุกละ
หมู่เพิ่น เลิกไปเลี้ยงควายเฮ้ยมีไปก็จะไปเป็นต้นคุณ
แซ่บขนาดโลด
ของอยู่นี่ล่ะ
อีปลาปิ้งแล้วได้ค่ะ
โมปิงตัวนี้ก่อนโมเยอะนี่ นี่ โมเยอะตัวนี้มันเยอะขามัน
กินเด้อกินแล้ว
มาได้มาได้ ตีเป็ดได้ แซ่บตัวได้
ปิ้งเป็ดอย่างดี กินปีใหม่เด้อ นี่หนูกินปีใหม่ ยังไก่ก็ได้ไหม เพิ่มมา
ตั้งหื้อ
มาเฮ็ดมาเฮ็ดจะเฮ็ดกับอื่นกัน
แล้ว
โยนมากินเม่นนี่
มันเมานั่นบ่ กินแล้วเพิ่นจะเมาแซ่ว
มากินเม่นบ่
เจ้าเมาขนมเลย
ใกล้กับห้า
อยากกินขนมแบบนี้น่ะ
เห็นเป็ดเผลอลูกกินหลายกว่า
เมาขนมแล้วลุง
นั่นน่ะกินขนมหลายแล้ว ขนมหลายเมาฮะอ้อ
ไม่มีเยอะเลย ตามหาขนมเถอะ
ไม่พร้อม
ปิ้งเป็ด อันนั้นมันสุกละแต่ปิ้งขามันเนี่ย
ถ้าทุกงานครัวก็
ถ้ากินก็ได้ น้องควายกับไปลิ้นละ เป็นว่าขาแห้ว
<laughs>
เป็ดนะ <laughs> เป็ด
กินเป็ดขาแห้ว
<laughs> มันยากโพดเป็ดอีลุง
มันแบบนี้มันแห้ง
เหี่ยววอก
แสบโพดจนขาแห้วว่ะ ข้าวนั้นมันปิ้งเป็ด ครับ หวานถือใจป้า จะได้มีสุกเอามาปิ้งอีก ป้าแต่มือก็ดี หม้อตีนโหบหล่นเนาะป้า กลัวปุ๊บเลย
ดีมันละ
อันนั้นก็ยังมีซุกข้าวก็เลยทุกคนเลย
มีซุกกระโซ่
พีนมึงด้วยห่าง เดี๋ยวป้า จะได้เอาขึ้นมากินเท่าละอันเด้อ
ซุกบะลือกินนะ โอเค ซุกบะลือ
เดี๋ยวนะสุกละ สุกสุกกับกลืนอ่ะ เดี๋ยว
ซุกจำเลยกินจำนั้น
ผมเขาบอกเลยทำนะ อันนี้ หัวใจมัน เจียวกะเมื่อยอ่ะ ลุงไม่ไปละ ไม่ไปอันนั้นลูกไปเอาไป
ไปกินรถหรือเปล่า
เอาไปรถ เอาไปรูปแล้วครับผม บ่เบิ่ง
จะกระดูกมันจังเลย
อันเบิ่งมันนี่นะ
ก็ข้างมัน
นี่ โอ้ย
ไปคือบ่เฮ้ย นี่มันได้ไหมนี่ไปคือ
โอ้ยฮ้อนเด้
ไปคือตรงนี้แล้ว นี่หนู
เขาไปปรุงกับมาบ้านน่ะเนี่ยเขาให้ปรุงใหญ่
นี่เราไม่สู้ครับ มีขาดแต่พายด้วยนะ
มันกินข้าวตะไคร้กัน
ใส่แซ่บกว่า
อยู่พวกมันย้ายไปมันมีแซบว่ะ ถ้าหาตะไคร้เอามันยังแซบ
กินไผ่ไปย่ำกินเป็นน้ำ
<laughs>